อันนี้มาดูนี่ส่วนคนนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมย้ายบ้านค่ะแฮร์รี่เคนนะ
ครับ เออ
ล่าสุดหลังจากที่บาเยิร์นมิวนิกก็ยื่นรอบสุดท้ายบอกได้เท่านี้จริงๆนะเก้าสิบห้า
อ่า
ล้านปอนด์หนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโร
อ่า
ตามข่าวเนี่ยสโมสรโอเคแล้ว
อือฮึ
ท็อตแนมฮอตสเปอร์บอกอ่ะไปแกไปคุยกับนักเตะแต่มันก็มีข่าวมาว่าแฮร์รี่เคนยังออกแนวอยู่ดีๆก็ลังเล
เออ อ่าเมื่อคืนเมื่อคืนคนเมื่อคืนแฟนบุนเดสเสียวอยู่
ว่าเอ๊ะ เออว่าเอ๊ะ
เอา
ยังไงยังไงดีทำไมถึงลังเลในเมื่อ
อ่า แต่ผมไม่เชื่อเรื่องนี้นะ
เออนี่นะก็ไม่เชื่อนี่ก็ไม่เชื่อว่าเคนลังเล
ส่วนตัว ลังเลอะไร เดี๋ยวก่อนเขาดีลมาเดือนหนึ่งแล้วผมว่าข่าวนี้มั่ว
อืม จริง
สำหรับผมนะที่แบบว่าตอนแรกอาจจะอยากอยู่กับสเปอร์ต่อติดใจอังเก้เหรอยังไม่ได้เล่นพรีเมียร์ลีกแม้แต่แมตช์เดียวไม่มีทางเรื่องเนี้ย
ใช่ คือคือตอนนี้เอาจริงป่ะมองนะแฮร์รี่เคนไปบาเยิร์นมิวนิกนะ
อืม
ไม่รู้พูดไปแล้วจะเจิมหรือเปล่าแต่คิดว่าเขาอะโอ้โหไปกระจายที่นู่นแน่นอนอะ
ว่า ชัวร์แต่มีคนค้านเดี๋ยวผมนึกก่อนนะมีคนนึงค้านอ่ะ เอ่อของของบุนเดสลีกาโดยตำนานนะเขาบอกว่า ด้วยความที่เอ่อทางฝั่งของแฮร์รี่เคนเนี่ยอายุสามสิบยิง
อืม
ยี่สิบสามสิบประตูไม่เกินนี่หรอก แล้วซื้อมาร้อยล้านอ่ะเขาค้านเขาบอกว่าแซกกานามิก็ทำได้แต่แบบมันทำไงได้ครับคือบาเยิร์นมิวนิกโหยหวนกับการขาดเลวานดอฟสกี้มากๆแล้วผมว่าดีลเนี้ย
อ่า
เอ่อบอร์ดบริหารของบาเยิร์นปกติเขาจะชอบแบบเวลาเขาเห็นต่างเขาชอบให้โหวต
อืม
สมมุติจะซื้อมาเน่อ่ะโหวตเหมือนการเมืองอ่ะสี่ต่อหนึ่งเสียงแต่แฮร์รี่เคนเนี่ยบอร์ดบริหารทุกคนบอกเลยซื้อ คือเห็นตรงกันหมดยกมือหมดเหมือนกันหมดมันยังไง
อืม
แล้วล่าสุดเนี่ยผมว่าสุดท้ายไม่จบเก้าสิบห้านะ มันมีบางสื่อบอกไปไกลถึงรวมหมดนะหนึ่งร้อยสี่
แต่ที่เราตกใจค่าเหนื่อย
ห้าแสนเจ็ดจริงเหรอ
แอตเลติกบอกสี่แสน
โอ้โห
บางสื่อบอกห้าห้าแสนเจ็ดแล้วว่าเยอะไปแต่
ไอ้ห้าแสนเจ็ดอ่ะเดอะซันอ่ะปกติ อ่อนมากเรื่อง transfer news
อืม
แต่ครั้งเนี้ยเขาบอกว่าแฮร์รี่เคนขอตัวเลขเนี้ยกับแมนยูจริงนะ
โหล
แต่อันนี้คือคือซันไง
อ่าอ่าอ่า
ปกติหมูมากเรื่อง transfer news
แต่ว่าแต่ว่าสื่อสื่อต่างๆทั้งในอังกฤษและเยอรมันเนี่ยพูดในตัวเลขสี่แสน
สี่แสนเลยเหรอ สี่แสนยูโรเปล่า สี่แสนยูโรผมว่า
จะสี่แสนยูโรหรือสี่แสนปอนด์ก็
make sense นะ โอ้ยพี่สี่แสนยูโรมันสามแสนห้าแสนสามหกเองโอเค
สามแสนกว่า อ๋อก็เออก็ก็จริงก็จริง
ใช่ป่ะมันแสนสามโอ้โหเท่า
เออก็จริงสามแสนกว่าก็ใช่ใช่
แรดฟอร์ด
เอออันนี้ไม่รู้ว่าตัวเลขว่าเป็นยูโรหรืออะไร
คนอายุสามสิบแล้ว เออผมว่าผมว่ายูโรแหละ
ซึ่งโอ้โหข้อเสนอที่บาเยิร์นมิวนิกเสนอนะคะคือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยล้านยูโรบวก add-on ยี่สิบล้านยูโร
ใช่ โอ้โหก็เท่ากับปิดที่ร้อยยี่สิบกว่า
โอ้โห คือใน Daily Mail มั้งเขาโพสต์เออ Daily Mail หรืออ๋อไม่ใช่ บี บี ซี เขาพูดเลยว่าแฮร์รี่เคนต้องตัดสินใจระหว่างอยู่เป็นเป็นเจ้าสถิติเรื่องของการยิงประตูกับ trophy อ้าวไม่เห็นต้องให้เลือกเลย
ว่า เขา โอ้โห